วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนล้วนอยากอยู่เย็นเป็นสุข แต่กลับไม่รู้กฎ ซึ่งก็คือธรรมชาตินั่นเอง การทำตามธรรมชาติ คือการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต สัมผัสถึงความงามของธรรมชาติ เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ คือการเจริญรอยตามทุกเส้นทาง และประยุกต์ใช้พลังของธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติ มิใช่ให้การดำเนินชีวิต คล้อยตามเรา แต่ต้องปฏิบัติตามกฎ ไม่ใช้ความทะยานอยากของตน มานิยามการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ในใจคนเราจะไม่มีความโลภ การยึดติด หรือการแก่งแย่งที่เย็นชา ด้วยเหตุนี้จึงไม่ประสบกับความทุกข์ทรมาน และไม่เตรียมแดนมรณะไว้ล่วงหน้าแก่ชีวิต คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ห้าสิบ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ทำโครงสร้างของชีวิต แบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้ดี มีนาคมเป็นเดือนแห่งการท้าทาย ในชีวิตคนเราแต่ละคนล้วนมีความท้าทายของตน บางคนเป็นด้านทรัพย์สินและธุรกิจการงาน บางคนเป็นด้านชีวิตคู่และครอบครัว บางคนเป็นด้านสุขภาพและอายุไข แก่นแท้ของความท้าทายทั้งหลาย ล้วนเป็นการสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่ชีวิต การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง จะทำเพียงเรื่องเดียว คือการหวนคืนสู่จิตตน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ล้วนเป็นกระจกที่ช่วยให้เรามองเห็นตนเองได้ชัดเจน สงบจิตใจของตนให้ดี โลกจะสงบสุขเอง ทุกคนสามารถทำโครงการของชีวิต แบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้ดีได้ ห้า เป็นตัวของตัวเองที่มีเต๋า ได้แก่การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ทุกวันคือการอ่านตนเอง ทำให้ตนกลายเป็นการสร้างสรรค์ และความรักที่ไร้ขีดจำกัด สี่ คือเข้าสู่ทางด่วนแห่งฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง ได้แก่ เต้นรำ รำมวย กายบริหารด้วยจิตทุกวัน ทำให้กายและใจรวมเป็นหนึ่ง สาม คือสร้างสนามแม่เหล็กฮวงจุ้ย ด้วยการเขียนจดหมายเดือนละฉบับ ได้แก่ สร้างความอบอุ่นให้ตนและสังคม ด้วยเรื่องราวของการศึกษาประยุกต์ใช้ สอง คือปลูกป่าแห่งความงาม ความดี อันสงบสุขให้ดี ได้แก่ การอ่านและทำความเข้าใจหนังสือ คำถามคติธรรม วงเล็บ อยู่ในระหว่างการแปล ให้ลึกซึ้ง จูงมือผู้คนให้มากขึ้น เมื่อทุกคนดีแล้ว จึงจะดีได้อย่างแท้จริง หนึ่ง คือการสร้างสรรค์ชีวิตที่ปรองดอง ได้แก่ การร้องเพลง สงบจิตใจ คัดคัมภีร์ ทำให้ชีวิตสงบ มีความสุข และราบรื่น เมื่อมีพลังงาน นับวันยิ่งมากขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจทุกคน ความรักที่แท้จริง คือการยินยอม ยอมรับ ให้อภัย เป็นมิตร และซื่อตรง ความรักคือยาที่ดีที่สุดในโลก สามารถช่วยให้เรามีจิตแห่งอริยบุคคล จิตแห่งคุณงามความดี จิตแห่งเต๋า และจิตแห่งฟ้าดินยืนยงได้ ขอให้เราจงมีรูปลักษณ์ที่มีสุขภาพดี อ่อนเยาว์ ปิติสุข และถ่อมตนอ่อนโยน มีความสงบผาสุก สิริมงคล สมความปรารถนา มีความสุข และโชคดี ขอให้สิ่งดีงามทั้งหลายในโลก จงคล้องเป็นลูกโซ่อยู่กับตัวท่าน ขอบคุณที่มีท่านเดินร่วมทางมาตลอด ขอให้เราจงจูงมือเคียงข้างกันตลอดไป อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก